เอา
สวัสดีครับ
ครับชายหน้ากันครับผม เหมืองแร่
มี10 ลังแล้ว
เยอะจริงๆครับมิม ดงมิมนะครับผม เที่ยวนี้
อุ้ยปิดตาพ่อ
สวย
เห็นเลย
นะครับผมคลิปนี้ขอตีปาดน้ำเหมือนเดิมนะครับผมเพราะเขาไม่ได้สั่งรังเดี๋ยวเราจะตัดรัง พาดไว้นะครับผมแล้วก็ มากระช่างโอนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ซับสไครต์นะครับผมไป
ลุยครับ
เอารังแรกก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเอาอีกรัง
ติดเป็นแผ่นเลยพ่อ
ต่ำๆนะครับผม แล้วก็อยู่นู่นอีกหลังอันนั้นให้ช่างโอแล้วก็นี่อีกหลังอันนี้ไม่เอาครับผมรังเล็ก ทั้งหมด4รังแล้วเฉพาะกลุ่มนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเอาอีกรัง2นะครับผม ล้นให้ถึงก่อนเลย หัวน้ำปิดตาสวยเลยนะครับผมคึกลึก นะครับผม ไป
พ่อลนควันเนี่ย
นี่หัวน้ำ มิ่งช่วงนี้น้ำดีจัดนะครับผมเพราะจะเข้าเดือน5แล้วนะครับผม มากันแต่เช้านะครับผม
มาตั้งแต่ตี 5
<laughs>
ลุยแต่เช้า
เสร็จแล้วดูหัวน้ำเป็นไงตันๆรังผมพาดไว้นี่นะครับผมเนี่ยอยู่นะครับผม เขาก็ได้ขยายพันธุ์ไปใหม่ ไปครับผมเดี๋ยวขอปาดลงกระป๋อง อันนี้1ลังครับผม ลังที่2เนาะ นี่ก็หัวน้ำไม่ใช่เล็กเหมือนกันนะครับผมนู่น ดงมิมนะครับผม โอ้โหมิมสุดยอดที่นี่ พอเดินมาได้ไม่ สัก200 เมตรนะครับผมก็เจอกัน 3-4 ลังเลย นะครับกลุ่มเดียวนะครับผม เลยก็แบ่งๆให้ช่างโอไปมั่ง
แต่หลังที่ลุงโอตีสวย
ไปเดี๋ยว
แน่นอน
เอาออกมาครับผม โอ้โหหัวน้ำลังไม่สวยแต่เน้นหัวน้ำอย่างเดียวนะครับผมไปครับผม ดูกันต่อ อ่ะมาดูก่อน <laughs> จะไปดูกันต่อ
จะล่วงจะล่วง
พลิกน้ำดิ
จับอ้อนจะล่วงพ่อ
พลิกน้ำดิโอ้โหนี่ อ่ะโอเคครับอ่ะนี่อีกหนึ่งลังไม่ใช่เล็กเหมือนกัน นี่ อยู่กับต้นตะขบนะครับผม
ไม่ต้นไอ้นั้นพ่อขามเพชร
อ๋อมะขามเทศตะขบก็กิ่งตะขบอะนะ มันพาดต้นมะขามเทศ
อ๋อ
เนี่ยครับผม หามิมนะครับผมก็ ตามชายหน้ากันแบบนี้นะครับผมหรือชายบ่อชายบ่อหลาอะไร นะครับผมชายคลองประมาณนั้นนะครับผมมิมเยอะนะครับผมมันชอบอย่างนั้นตามที่ราบอย่าไปหานะครับผม น้อยที่จะเจอนะครับผม <coughs> ประสบการณ์มันเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ห่วงเรื่อง ทำมาหากินนะครับผมก็สอนกันไปนะครับผมบอกไม่ใช่สอนบอกกันนะครับผม สอนมันน่าเกลียดเดี๋ยวก็หาว่าเราเก่งกว่าเขา นะครับผมก็เนี่ย เราก็มอง ทิ้งลงมานะครับผมแต่ถ้าเดินข้างล่างได้เราก็มองเสยขึ้นมาโอ้ยังไงก็เจอนะครับผม ไม่ว่าในคลองหรือ
โดนแล้ว
ตามบ่อหลานะครับผม ขน้ำแห้งก็เดินลงไปในบ่อหลาเลยแล้วก็มองเสยขึ้นมาเห็นนะครับผมเห็นชัดเลย ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นรังนี้กันไม่ต้องลุ้นแล้วครับ
ปล่อยแล้ว
รังใหญ่นะครับผม นี่ครับผม เริ่มเจาะดูดนะรังนี้เพราะว่าจะล้างแล้วตัวอ่อนไม่มีเลยในรังแต่หนักตึงเลย นี่น้ำทั้งนั้นนะครับผม หัวไม่ใช่เล็กเลยครับผม
พ่อดูลูกไฟด้วยอย่าไฟไม่ป่ะ
สุดยอดไปครับผม ที่นี่หนักเกสร อ่ะ ช่างโอได้กี่ลังแล้วช่างโอ
โดนไปสองแล้ว
<laughs> นี่ครับผมช่างโอคนล่าผึ้ง ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมทางเพจและ YouTube นะครับผม
ป่ามันเยอะที่เราอะ ไม่เอา
เอาหลังด้วยงั้นนะ
เอาไปงั้นเนี่ย
ปาด
เผื่อ
พี่พลาดหมด
จะ เอาไหมเขาไม่เอาหนูปลาขึ้น
เขาจะเอาไป
เอาดีกว่าเอาติดไป
ให้คนแกะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
เละไปแล้วนะ
โดนไปแล้วทั้งสองลังเลย
โอ้โหดุไง
โดกจัดไม่โดนนานแล้ว
นี่หัวน้ำแน่นๆเกสรตันๆไปครับ
ไม่ได้ตันเลยให้ตันเยอะหรอ
เยสอนครึ่งกิโล
จะตัวเล็กลงไปตีนะครับผม เนี่ยที่ผมบอกนะ ที่ผมหาเนี่ยชาย หน้ากันแบบนี้นะครับผมชายบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ มีมันชอบอยู่จริงๆนะครับผมแล้วก็ชายคลองเดี๋ยวไปเจอคลองเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผมอันนี้ถ่ายหนึ่งรอบแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปถ่ายชายคลองมั่งนะครับผม อธิบายฟังเรื่อง บ่อหลาหรือสระน้ำนะครับผมมีมันชอบอยู่จริงๆนะครับผม กลุ่มเมื่อกี้6 ลังนะครับผมรวมช่างโอด้วยแล้วก็ที่ไม่ได้ตีด้วยนะครับผม6 ลัง เพราะลังมันเล็กนะครับผมลังนั้นไปเดี๋ยว
อุ้ย
ไหนหนูโชว์ดิ
เก็บกากเขา
โชว์ก่อนดิ เนี่ยนะครับผมหัวน้ำดีจัดเลย เดี๋ยวตัดลังพาดไว้นะครับผมไม่ต้องเอาลังมาเอาแต่น้ำมาลูก ไปครับผม อ่ะเจ้าโอ ผมขับรถออกหน้าไม่เห็นเลยเจ้าโอเขาเห็นดูเดี๋ยวให้เห็นรัง ไม่ใช่เล็กเลยนะครับผมดวง สายตาเขาดีจริงๆนี่
ขอนยังใหญ่เลย
โอ้โหเป็นโลทั้งมั้งเนี่ยเป็นโลครับผม
นะ
ไอ้ชุดที่ผมได้ไป เป็นโล2นะครับผมหัวนั้นน่ะที่เจ้าตัวเล็กตีที่ต้นข่อยอะ
เบาอ่ะ
มันใหญ่
โล2เลยนะที่ผมได้โอเคครับ โหเห็นออกขี้ออกเยี่ยวนะครับผมนู่น แต่มีน้ำนะครับผมต้องลุยน้ำไป หลังไม่ใช่เล็กเลยนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวขอไปตัดก่อน โอ้ย มันทำไมใหญ่อย่างนี้ไม่รู้ครับหัวน้ำ โอ้โหเป็นโลอีกแล้วไม่น้อยหน้าโอเลย นี่แล้วก็เซอร์จริงๆนะครับผมอ่ะ นี่น้ำ แล้วอีตรงมีมันแห้งดันมาลงในน้ำนี่ สงสัยทำท่าจะร้อน <laughs> ไปครับผมเสียงโอบอกทำ หาเรื่องลงน้ำ <laughs> ไปครับผม